สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกแห่งยนตรกรรมในช่วงปีที่ผ่านมา นั่นคือ Ferrari Purosangue รถ SUV คันแรกในประวัติศาสตร์กว่า เจ็ดสิบห้า ปีของแบรนด์ม้าลำพองจากอิตาลี หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม Ferrari ถึงต้องทำ SUV ในเมื่อชื่อเสียงของพวกเขาคือความเร็ว ความแรงและความสง่างามของรถสปอร์ต คำตอบนั้นคือความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไป และ Ferrari เองก็ต้องการตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่อยากได้รถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังคงมีสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์เหมือนเดิม ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตหรูหราและดุดัน Ferrari Purosangue ถูกออกแบบให้ยังคง ดี เอ็น เอ ของ Ferrari เอาไว้อย่างชัดเจน แม้จะเป็นรถที่มีตัวถังแบบ SUV แต่เส้นสายและสัดส่วนยังคงให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตแท้ๆ กระจังหน้าออกแบบให้ดูเรียบแต่แฝงความดุดัน พร้อมช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบแมทริกซ์เลดผสมผสานกับเส้นสายที่ลื่นไหลจากด้านหน้าสู่ด้านหลัง ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายทรงเรียวยาว และดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ภายในห้องโดยสารหรูหราพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย เมื่อเปิดประตูแบบ Suicide Door หรือประตูบานหลังที่เปิดสวนกับด้านหน้า เราจะพบกับห้องโดยสารที่ตกแต่งอย่างหรูหรา เบาะนั่งสี่ที่นั่งแยกอิสระหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพระดับไฮเอนด์ทั้งหนังแท้ คาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียม หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วพร้อมหน้าจอผู้โดยสารที่สามารถดูข้อมูลการขับขี่และระบบความบันเทิงได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester และระบบปรับอากาศแบบ สี่ โซนที่ให้ความสบายสำหรับทุกที่นั่ง เครื่องยนต์ขุมพลัง วี สิบสอง ที่แท้จริง Ferrari Purosangue ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินแบบ วี สิบสอง ขนาด หกจุดห้า ลิตร แบบไม่มีเทอร์โบให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสิบหก นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch แปด สปีด ด้วยสมรรถนะระดับนี้ Purosangue สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาเพียง สามจุดสาม วินาทีและทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า สามร้อยสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักกว่า สอง ตัน นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้การยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ และช่วงล่างแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับการทำงานได้ตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ ความรู้สึกในการขับขี่ แม้จะเป็น SUV แต่การขับ Ferrari Purosangue ให้ความรู้สึกแทบไม่ต่างจากการขับซูเปอร์คาร์ ด้วยเสียงเครื่องยนต์ วี สิบสอง ที่คำรามอย่างเร้าใจ การตอบสนองของพวงมาลัยที่เฉียบคม และความนิ่งของตัวรถแม้ใช้ความเร็วสูง เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหราและความดิบเถื่อนในคราวเดียว ราคาและความพิเศษ ราคาจำหน่ายของ Ferrari Purosangue ในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว สิบสามถึงสิบห้า ล้านบาทในประเทศไทย แต่เมื่อรวมภาษีนำเข้าแล้วราคาก็อาจพุ่งสูงถึง สามสิบ ล้านบาทขึ้นไป ที่สำคัญคือ Ferrari ไม่ต้องการให้ Purosangue กลายเป็นรถ Mass Production จึงตั้งเป้าผลิตเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดผลิตรวมในแต่ละปีเท่านั้น เพื่อคงความพิเศษของมันเอาไว้ สรุป Ferrari Purosangue คือรถที่แสดงให้เห็นว่าแบรนด์ระดับตำนานอย่าง Ferrari สามารถปรับตัวได้โดยไม่เสียจิตวิญญาณของตัวเอง มันคือ SUV ที่หรูหราใช้งานได้จริง และยังคงความแรงระดับ Ferrari ไว้อย่างครบถ้วน หากคุณคือคนที่ต้องการรถครอบครัวที่ไม่เหมือนใคร และยังต้องการพลังของ วี สิบสอง ที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ Ferrari Purosangue คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดยังไงกับ Ferrari Purosangue คันนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้แปลงเป็นสคริปต์เสียงพากย์หรือจัดเรียงเป็นคำพูดพร้อมจังหวะตัดต่อ แจ้งได้เลยครับ กระจังหน้าออกแบบให้ดูเรียบแต่แฝงความดุดัน พร้อมช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ผสมผสานกับเส้นสายที่ลื่นไหลจากด้านหน้าสู่ด้านหลัง ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายทรงเรียวยาว และดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ภายใน ภายในห้องโดยสารหรูหราพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย เมื่อเปิดประตูแบบ Suicide Door หรือประตูบานหลังที่เปิดสวนกับด้านหน้า เราจะพบกับห้องโดยสารที่ตกแต่งอย่างหรูหรา เบาะนั่งสี่ที่นั่งแยกอิสระหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพระดับไฮเอนด์ทั้งหนังแท้ คาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียม หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ขนาด สิบจุดสอง นิ้วพร้อมหน้าจอผู้โดยสารที่สามารถดูข้อมูลการขับขี่และระบบความบันเทิงได้ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Burmester และระบบปรับอากาศแบบ สี่ โซนที่ให้ความสบายสำหรับทุกที่นั่ง